ว่าถ้าสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องและจริงจัง เมื่อถึงระยะเวลาการเลือกตั้ง จะนำทางการขับเคลื่อนกิจกรรม ในการสร้างพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยไว้สามระยะด้วยกัน
การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่างๆต่อพี่น้องประชาชน และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในการออกเสียงประชามติที่จะมีในวัน
ให้เป็นผู้มีระเบียบวินัย มีความรักชาติ และมีความสามัคคีในรูปแบบ
เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม นักศึกษาวิทหารรดจิตอาสา เป็นแนวคิดของกองทัพบกที่จะใช้องค์กรของในการ ผลักดันให้เป็นรูปธรรมในครั้งนี้ สิ่งที่ได้ริเริ่ม
ประจำตัวที่สามารถนำมาเป็น หลักฐานในการแสดงตนได้เนี่ยมีอยู่ตามร่างรัฐธรรมนูญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับให้ให้ประกาศนียบัตรด้วยนะครับ พิธี ท่านพันเอกเกษมสุขตามสิทธิ์ออกเสียงของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงในวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยก็คือได้ไหม ไม่มีหมดอายุนะครับไม่มีทะเบียนสมรสไม่มีหมดอายุครับไม่มีไม่มี โอเคครับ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 ที่มีส่วนร่วมขอบคุณมาก สรุปก็คือสองยกมือ สามยกมือ สี่ครับ ห้า เพื่อที่จะได้ช่วยกันดูนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยกันดูนะครับ
จะหยุดเมื่อใดเอ้ยขอโทษจะหยุดเมื่อได้แสดงผลการออกเสียงถึงร้อยละเท่าใด
นสทวรภูมิ สายหลวงครับ
โอเค อ่าหัวหน้าเดี๋ยวว่าไงกลุ่มนี้คือกลุ่มที่
อาทิตย์พิทยาค่ะ
คำตอบครับ
คำตอบคืออะไรคะ ชูเลย
ระหว่างเวลาสิบแปด
อรพัฒน์ อิพิชัยค่ะ มาจากโรงเรียน เมธาวิทยาคมค่ะ คำตอบ
คำตอบค่ะ
จำคุกไม่เกินสองปีหรือ
หนึ่งปี และปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
ค่ะกลุ่มสีส้มใช่ไหมคะแนนออกเสียง ดำเนินการที่ใด
อ้าว